สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับ ก็กลับมาเจอกับผมหมอมวยบ้านนอกเช่นเคยครับ สำหรับวันนี้ก็มาเจอกันในข้อมูลเพิ่มเติมศึกจ้าวมวยไทยบวกส.สมหมาย ประจำวันเสาร์ที่ 2 ธันวาคม 2566 โดยช่อง 3 ถ่ายทอดสดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยจังหวัดสมุทรสาคร ตั้งแต่เวลา 12นาฬิกา15นาทีไปจนถึงเวลา 14นาฬิกาโดยประมาณ โดยคุณสมหมายสกุลเมตตาพร้อมทีมงานกลุ่มพลังใหม่ ก็เป็นผู้ประกบคู่มวยไว้ตามใบรายการดังนี้ครับ คู่ที่ 1 เพชรผาไทยบำรุงสิทธิ์ เจอกับขจรศักดิ์ศรีโอปอที่พิกัด 120 ปอนด์เท่ากัน คู่ที่ 2 ขุนศึกเอิญอขวัญเมือง เจอกับ เพชรก้านทองเกียรติยอดยิ่ง หรือว่าก้านทองทอเมืองหลังสวนนั่นเอง ที่พิกัด 119 ปอนด์เท่ากัน ส่วนคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่เอกประจำเสาร์นี้ น้ำพองน้อยสอสมหมาย เจอกับคู่ปรับเก่าบัวเขียวภูเก็ตไฟท์คลับ ที่พิกัด 133 ปอนด์ ครับส่วนคู่ที่ 4 เพชรนาคาลูกเจ้าแม่สายวารี หรือว่าเพชรนาคาเกียรติอธิวัฒน์ เจอกับเพชรเมืองใต้สิทธิ์ลมใต้ที่พิกัด 102 ปอนด์เท่ากัน ครับก่อนจะไปฟังทัศนวิจารณ์ศึกจ้าวมวยไทยทั้ง 4 คู่ เช่นเคยครับหมอมวยบ้านนอกก็ขอกำลังใจ จาก FC ทุกท่านทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ครับส่วนเซียนมวยท่านใดที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเข้าไปลุ้นไปเชียร์มวยรักมวยชอบของตัวเองในเวที หมอมวยก็ขอแนะนำมวยพักยก PK24 ช่วยท่านได้ครับ มวยพักยก PK24 ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ID Line @PK24 @PK24 จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลา อย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปกันครับ ทัศนวิจารณ์คู่ที่ 1 เพชรผาไทยบำรุงสิทธิ์ เจอขจรศักดิ์ศรีโอปอ 120 ปอนด์ มุมแดงเพชรผาไทยนี่ก็ประเภทฝีมืออาวุธครบเครื่องนะครับ เป็นมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้าย เหลี่ยมเชิงดี อาวุธหลากหลายใจเกินร้อย ตั้งรับจับทางได้เดินเป็นนะครับ ฟอร์ม 3 ครั้งหลังก็มีชนะน็อกยก 2 กลางปีน้อยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่ราชดำเนิน แพ้น็อกยก 4 VIP ในยกวิทย์ทุ่งสงที่ราชดำเนิน ล่าสุดชนะคะแนนเหนือเพชรสอพวงทองที่เวทีราชดำเนินครับ ส่วนน้ำเงินขจรศักดิ์ศรีโอปอนี่ก็เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่อง นอกได้ในดี เป็นมวยขวานะครับ เตะขวาต่อยขวาเดินได้ตั้งรับเป็น บูดุดันขยันออกอาวุธ ฟอร์ม 3 ครั้งล่าสุดก็มีชนะคะแนนฤทธิ์ไกลภพ ดรแก้วนนทบุรีที่ราชดำเนิน แพ้คะแนนขวัญชัยสสมหมายที่ราชดำเนิน ล่าสุดชนะน็อกยก 4 เพชรคีรี ป๋องเซเว่นฟาร์ม ที่ศึกตราคีซูเปอร์ไฟท์นะครับ สำหรับรูปเกมที่น่าจะเป็น คู่นี้ต้องบอกว่าซ้ายเจอขวา ฝีมือเจอฝีมือ แดงเพชรผาไทยบำรุงศิษย์นี่ประเภทมวยซ้าย ฝีมือตั้งรับจับทางรอตู้รอบวก อายุ 17 เป็นรุ่นน้อง 4 ปี น้ำเงินขจรศักดิ์ศรีโอปอรุ่นพี่เก๋าเกมได้สูงได้ลอย แต่ว่าน้ำหนักปล่อยๆนี่น้อยกว่า 2 โลนะครับ ฝีมือเจอฝีมือ ต้นๆน่าจะคู่ขี้สูสี แต่ปลายๆผมมองว่าแดงเพชรผาไทย จะอาศัยเหลี่ยมมวยทางซ้าย ดักเตะซ้าย ดักถีบดักแทง เบียดเอาชนะรุ่นพี่ขจรศักดิ์ได้ท้ายๆครับ ผมให้แดงเพชรผาไทยบำรุงศิษย์เป็นมวยรักมวยชอบระดับ 2 ดาวครับ คู่ที่ 2 ครับขุนศึกเอิญอขนเมือง เจอกับเพชรก้านทองเกียรติยอดยิ่ง ที่พิกัด 119 ปอนด์ มุมแดงขุนศึกเอิญนี่ก็ประเภทไฟเตอร์ เดินเปิดเกม ครบเครื่อง เตะขวาต่อยขวาปั๊มรัดฟัดตี มีลูกขึ้นตลอดปอดใหญ่ปลายแรง บูดุดันขยันออกอาวุธ ฟอร์ม 3 ครั้งล่าสุดก็มีชนะคะแนน ชาติพยัคฆ์บางกอกมวยไทยที่สยามอ้อมน้อย แพ้น็อกยก 3 มนัสยอดยุทธมวยไทยที่อ้อมน้อย ล่าสุดชนะน็อกยก 4 ปันดาบังมัดคลองตันที่ราชดำเนินครับ ส่วนน้ำเงินเพชรก้านทองเกียรติยอดยิ่ง นี่เป็นมวยเข่าอาชีพเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาปั๊มรัดฟัดตี บูดุดันขยันออกอาวุธ ปอดใหญ่ปลายแรงกล้าแลกกล้าลุยนะครับ ฟอร์มก็ ชนะคะแนนขวัญชัยสสมหมายที่อ้อมน้อย แพ้คะแนนเสา ทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์มที่ตะวันนาบางกะปิ ล่าสุดก็ชนะคะแนนสิงห์เอกมัยบางมัดของตานที่ สยามอ้อมน้อยครับ รูปเกมที่น่าจะเป็นคู่นี้ก็ต้องบอกว่าเข่าเจอเข่าเก๋าเจอสด แดงขุนศึกเอิญอขนเมือง อายุ 16 ปีเป็นรุ่นน้อง 8 ปี เตะขวาต่อยขวาปั๊มรัดฟัดตี ได้สดแต่ว่ากระดูกเป็นรอง ส่วนน้ำเงินเพชรก้านทองเกียรติยอดยิ่งเป็นรุ่นพี่มวยเข่าเก๋าเกมกระดูกดีกว่า ส่วนสูงนี่ปากหัวตัวเท่า ต่างแต่ว่ากระดูกมวยเท่านั้นนะครับ คู่นี้ดูคู่ขี้สูสีครับ โอกาสแพ้ชนะ 50 น่าจะพลิกไปพลิกมาหลายตลบ แต่ไปปลายๆผมมองว่า ขุนศึกเอินอขวัญเมือง จะอาศัยความสดของร่างกาย เดินบทเดินเบียดปั้มรัดฟัดตีเร่งเครื่องแซงเอาชนะรุ่นพี่เพชรก้านทองได้ แบบคู่คี่สูสีครับ ผมให้ขุนศึกเอินอขวัญเมืองเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 3 ดาวครับ ครับไปต่อกันคู่ที่ 3 เลยครับ ซึ่งเป็น คู่เอกประจำเสาร์นี้ น้ำพองน้อยสอสมหมาย เจอกับบัวเขียวภูเก็ตไฟท์คลับ ที่พิกัด 133 ปอนด์ มุมแดงน้ำพองน้อยสอสมหมายนี่ก็ประเภทฝีมืออาวุธครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาเหลี่ยมเชิงดี อาวุธหลากหลายใจเกินร้อย ปลายแข็งแกร่งแข็งแรงกล้าแลกกล้าลุย ปี 66 ชกไว้ 8 ไฟต์ชนะ 6 แพ้ 2 ครับ 3 ครั้งล่าสุดนี้ก็แพ้น็อกยก 1 เพชรสิริชัย เดชเพชรสีทองที่ทูปเตมีดอนเมือง ชนะน็อกยก 2 วิทยายุทธวินอุบลที่ราชดำเนิน ชนะคะแนนเดือนจิตเมืองนนท์ที่ทูปเตมีดอนเมืองครับ ส่วนน้ำเงินบัวเขียวภูเก็ตไฟท์คลับนี่ก็ เป็นนักชก ชาวสหรัฐอเมริกา เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่อง เตะขวาต่อยขวาเหลี่ยมจัดจ้านนะครับ ปราบนักชกไทยระดับเกรดเอมาหลายคนแล้วนะครับ อาวุธหลากหลายนอกได้ในแข็งแกร่ง ฟอร์ม3ครั้งล่าสุดนี้ก็มีแพ้น็อกยก 3ฤทธิเดชสอสมหมายที่วันลุมพินี ชนะคะแนนยอดดวงใจสจมนตรีที่ราชดำเนิน ล่าสุดเสมอกับนาวาเอกสอสมหมายที่เวทีราชดำเนินครับ ครับสำหรับรูปเกมที่น่าจะเป็น ทั้งคู่นี่เคยใช้บริการกันมาเมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 นะครับ ที่เวทีราชดำเนิน พิกัด 133 ปอนด์เท่ากัน ผลก็บัวเขียวเป็นฝ่ายชนะลงมาแบบตื่นเต้นนะครับ เวลา 1 ปีผ่านไปครับมาเจอกันอีกครั้งในพิกัด 133 ปอนด์เท่ากัน ทั้งคู่เป็นมวยฝีมือคล้ายๆกัน แดงน้ำพองน้อยนี่เป็นรุ่นพี่ 1 ปีนะครับ เจอกันครั้งที่ผ่านมานี่น้ำพองน้อย หยุดไปนานเพิ่งกลับมาใหม่ คือสาเหตุที่ทำให้แพ้ ว่ากันอย่างนั้น มาวันนี้ร่างกายเข้าที่เข้าทางชกประจำสม่ำเสมอตลอดปี ผมจึงมองว่าแดงน้ำพองน้อยจะอาศัยเหลี่ยมมวยกระดูกมวยและสิ่งแวดล้อมที่ดีกว่า จะล้างตาเอาชนะบัวเขียวภูเก็ตไฟท์คลับได้ท้ายๆครับ ผมให้แดงน้ำพองน้อยสอสมหมายเป็นมวยรักมวยชอบระดับ 1 ดาวครับ ต่อกันคู่ที่ 4 เลยครับ เพชรนาคา ลูกเจ้าแม่สายวารี เจอกับเพชรเมืองใต้สิทธิ์ลมใต้ที่พิกัด 102 ปอนด์เท่ากันครับ มุมแดงเพชรนาคานี่ก็ประเภทฝีมืออาวุธครบเครื่องนอกได้ในเหนียวแน่นนะครับ เตะขวาต่อยขวาปั้มรัดฟัดตี มีลูกฮึดตลอดปอดใหญ่ปลายแรง ฟอร์ม 3 ครั้งล่าสุดนี่ก็ชนะคะแนนพรสวรรค์เกียรติไพศาลที่ทูปะเตมีดอนเมือง แพ้คะแนนตีเล็กมอรวมใจเพื่อนที่ ทูปะเตมีดอนเมือง ล่าสุดก็ชนะคะแนนแสนชัยสิทธิ์ลมใต้ที่ทูปะเตมีดอนเมืองครับ ส่วนน้ำเงินเพชรเมืองใต้สิทธิ์ลมใต้นี่ก็ประเภทฝีมืออาวุธครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาตั้งรับจับทางเราโต้รอบวกเหลี่ยมมวยจัดจ้านคล่องแคล่วว่องไว IQ สูง ความสดครับ 3 ครั้งล่าสุดนี้ก็ชนะน็อกยก 3 ศรีหราชสิทธิ์ขุนทัพที่ทูปะเตมีดอนเมือง ชนะคะแนนบุสลีสอบุญมิลิตที่ทูปะเตมีดอนเมือง ล่าสุดก็ชนะคะแนน คมมณีสวนจากคาเฟ่ที่ทูปะเตมีดอนเมืองครับ รูปเกมที่น่าจะเป็น แดงเพชรนาคาลูกเจ้าแม่สายวารี มวยเข่าเดินเปิดเกมปั้มรัดฟัดตี ได้สูงได้ลอยนิดนิด ส่วนน้ำเงินเพชรเมืองใต้สิทธิ์ลมใต้เหลี่ยมเชิงดี ดักสาดแข้งเตะขวาต่อยขวาเก่งวงนอกนะครับ ต้นๆนี้ก็น่าจะนำไปก่อน ส่วนแดงเพชรนาคามวยเก่าถ้าจะชนะต้องลงทุนเดินเข้าหาปั้มรัดฟัดตี เพื่อให้คู่ชกนี่แผ่วปลายให้ได้นะครับ จึงจะมีโอกาสชนะ แต่สำหรับผมมองว่าจะเดินไปเข้าทางของน้ำเงินเพชรเมืองใต้ที่รอดักเตะดักถีบอยู่แล้วนะครับ ครับเพชรเมืองใต้จะอาศัยเหลี่ยมมวยเบียดเอาชนะเพชรนาคาได้ขาดลอยท้ายๆครับ ผมให้น้ำเงินเพชรเมืองใต้สิทธิ์ลมใต้เป็นมวยรักมวยชอบระดับ 4 ดาวครับ ครับก็จบทัศนวิจารณ์ศึกเจ้ามวยไทยบวกส.สมหมายทั้ง 4 คู่นะครับ ถ้าวันชกจริงรายการมวยมีการเปลี่ยนแปลงหมอมวยบ้านนอกก็จะแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมให้ทราบ ทาง Facebook หมอมวยบ้านนอกนะครับ ก็อย่าลืมติดตามครับในเช้าวันชกหลังชั่งนะครับ ครับก่อนจะไปดูสรุปมวยรักมวยชอบหมอมวยก็ขอแนะนำสำหรับเชียร์มวยท่านใดที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเข้าไปลุ้นไปเชียร์มวยรักมวยชอบของตัวเองในเวที หมอมวยก็ขอแนะนำ มวยพักยก PK24 ช่วยท่านได้ครับมวยพักยก PK24 ระบบออโต้ได้มาตรฐานบริการดีบริการฉับไว สนใจก็แอดไปที่ ID Line @PK24 @PK24 จะมีแอดมินคอยให้บริการท่านตลอดเวลา อย่าลืมแจ้งว่าหมอมวยบ้านนอกแนะนำมาจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ไปกันครับสรุปมวยรักมวยชอบศึกเจ้ามวยไทยประจำเสาร์นี้ คู่ที่หนึ่งผมให้แดง เพชรผาไทยบำรุงสิทธิ์เป็นมวยรักมวยชอบระดับ2ดาว ซ้ายยาวไปซ้ายผ่านตลอด คู่ที่ 2 ก็ให้แดงครับ ขุนศึกเอิญอขวัญเมือง เป็นมวยรักมวยชอบระดับ 3 ดาว สดบทเก๋าเอาอยู่ คู่ที่ 3 ก็ยังเป็นแดงครับ น้ำพองน้อย ส.สมหมาย เป็นมวยรักมวยชอบระดับ 1 ดาว 1 ปีล้างแค้นยังไม่สาย คู่ที่ 4 ผมให้น้ำเงินครับ เพชรเมืองใต้ สิทธิ์ลมใต้ เพชรเมืองใต้ สิทธิ์ลมใต้ เป็นมวยรักมวยชอบระดับ 4 ดาวครับ เหลี่ยมมวย IQ มวยดีกว่าครับ ครับข้อมูลเพิ่มเติมทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงทัศนวิจารณ์เบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ผลการวิจารณ์อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้าง การกีฬามีแพ้มีชนะนะครับ ถ้าเห็นด้วยก็ตามกันได้ครับ แต่ถ้าเห็นต่างก็สวนได้เลยไม่ว่ากันครับ ขอให้ FC ทุกท่านแฟนมวยทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ